ทำไมคนไทยเป็นโรคไตแบบไม่รู้ตัว เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ตัวเลขบนตาชั่งเราเกินเกณฑ์ จะทำให้หัวใจบีบตัวแรง พอหัวใจบีบตัวแรง เราไปวัดความดัน ความดันตัวบนมันก็จะสูง พอความดันตัวบนมันคืออัตราการบีบตัวของหัวใจ ทำไมความดันถึงส่งผลต่อไตล่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยไตเนี่ยรับความดันเลือดที่มันจะวิ่งเข้าในไตเนี่ย มันรับความดันไม่เกินประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ คืออย่าให้ความดันเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เมื่อไหร่ที่ความดันมันเกิน หนึ่งร้อยสามสิบ หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้ว มันจะทำให้ความดันวิ่งเข้ามาแล้วทำให้ไตเนี่ยเกิดการอักเสบ พอไตเกิดการอักเสบจะทำให้โปรตีนรั่ว แล้วก็จะทำให้เราปัสสาวะเป็นฟอง ไอ้ฟองฟองที่มันฟอดฟอดนั่นแหละครับ คือโปรตีนที่มันรั่วออกมา มันค้างอยู่บนชักโครก ฉะนั้นกฎข้อที่หนึ่งคือเมื่อไหร่ที่คุณความดันสูงแล้วไม่กินยาจะทำให้ความดันมาอัดที่ไต แล้วทำให้เส้นเลือดในหน่วยกรองไตมันอักเสบ พอเส้นเลือดในหน่วยกรองไตมันอักเสบจะทำให้ไตมีปัญหาก็คือไตเสื่อม แล้วทำให้โปรตีนรั่ว โปรตีนรั่วก็จะฉี่เป็นฟอง และระยะยาวถ้าเราตัวเลขบนตาชั่งเกินเกณฑ์ไปมากๆ ปล่อยให้ความดันมันค้างไปนานๆ บีบหัวใจบีบตัวแรงไปนานๆเนี่ยจะทำให้เราเป็นโรคหัวใจโตแล้วก็น้ำท่วมปอดง่าย ยังไงฝากกดติดตามมาดูไลฟ์สดได้ทุกวันเลยนะ จะบอกวิธีการปรับอาหารให้ ใครอยากได้เมนูอาหารพิมพ์คอมเมนต์มานะ ขอเมนูอาหารแล้วกดติดตาม